สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ <coughs> ครับก็วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเปลี่ยนสายอ่อนเบรกนะครับ ของฮีโน่นะครับ FC เป็นเมกาแล้วนะครับ สมอทองครับก็คือว่าจุดประสงค์ที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือเราเปลี่ยนนะครับ มัน เปลี่ยนเอาของใหม่มาใส่แล้วนะครับ แต่ว่ามีปัญหานะครับผม เราก็ ไม่ได้มาโจมตีใครนะครับ ก็มาเล่าให้ฟังตัวนี้เป็นของเก่านะครับ ของเก่าผมใส่มาพักนึงแล้ว เปลี่ยนของใหม่ไปแล้วนะครับ ก็คือของใหม่นี่ ผมใส่มาเป็นตัวนี้ก็เขียนว่าเป็น part แท้นะครับผม ใส่สำหรับ สายอ่อนเบรกหน้านะครับ27 นิ้วเมกา6 ล้อนะครับผม ตัวเนี้ย ผมก็ใส่ <coughs> มาแล้วปัญหาที่เจอนะครับหนึ่งคือรูนี้นะครับ เอาตะไบแทงนะครับ ใส่ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ใส่ไปก็ยังเข้าฝั่งเดียวฝั่งนี้ไม่เข้านะครับผม แล้วปัญหาต่อมาที่กำลังจะแก้อยู่นะครับ ตัวนี้ ใส่เข้าไปที่รูแล้วนะครับ เหยียบเบรกขันว่าแน่นแล้วนะครับ เหยียบเบรกออกมาปรากฏว่าน้ำมันรั่วเต็มเลยนะครับ อันนี้ก็คือเอาน้ำชโลมมาอยู่ ตัวนี้ ปัญหาเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเดือยตัวนี้มันยาวเกินครับเพราะเทียบกับของใหม่แล้วไอ้ของเก่าของแท้ที่ติดรถอ่ะเหมือนมันยาวเกินแล้วมันไปค้ำนะครับ แล้วก็ มันจะมีปัญหาเบียดตัวนี้ด้วยนะครับ เวลาใส่เข้าไป ปัญหาเบียดเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูที ใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยมันเบียดเพราะว่าเหมือนมุมเนี่ยมุมมันไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเทียบดูนะครับ เห็นมั้ยเนาะ นี่ครับ องศามันไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ มันไม่เท่ากันนะครับ ก็ จะเตือน พี่ๆน้องๆนะครับ ที่ใช้อยู่นะครับผมหรือว่าจะเปลี่ยนสายอ่อนเบรก ตัวฮีโน่นะครับ ก็ ถ้า ท่านไปดูแล้วนะครับ มันเป็นยี่ห้อนี้หรือว่าเป็นตัวเนี้ยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเรามาใส่เราต้องมีการแปลงนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันต่อไปว่าผมจะ แก้ปัญหาเบรกรั่ว ได้ไหมครับ โดยผมจะเจีย เดือยล็อกตัวนี้ครับ ให้มันต่ำลงนิดนึงครับ ให้หน้าสัมผัสมันเสมอ เดี๋ยวลองดูครับ นี่นะครับ ผมเจียเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ลองทำท่าดูก็ ดูสนิทขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองใส่กัน ใส่แล้วหายรั่วแล้วนะครับ